เต่างอย เต่างอยเต่างอยเต่างอย
จริงๆสาธุบุญอันนี้งานกว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่ วัดป่าแสงธรรมนะครับทุกคน เพื่อนพามาหลังจากแต่งงาน แล้วนางก็เลยบอกว่านางจะมาทำบุญ อะไรนะครับ อันนี้ เอ็ดดี้
ให้กินส้มตำผมได้ไหม
นิโก้เอ็ดดี้นิโก้ and บอมมี่เหมือนเดิม
สวัสดีครับ
เขาจะพาเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะมาทำบุญหลังจากแต่งงาน ไป
ว่าไปได้บ่น้อยเนาะแบบนี้ไหม
let's go กูจะลง YouTube อีกแล้วด้วยนะ EP 2 วัดถ้ำแสงธรรมนะครับ ไป
Today is gonna be a workout. Yeah, workout.
มันจะมีบันไดขึ้น อันนี้ เขาเขียนว่ากี่ขั้นนะดูกันนะ
โอเคไหม
ฮะหล่อมาก วิดีโอนะ
ครับผม
ว้าว cool
This is my friend Nico. I'm going to show him around here.
โอเค
It's very steep climb, but it will be okay. We have water with us. Just 10 baht per bottle.
อ่าฮะ
Let's go.
Let's go ไป พวกนางบอกว่าจะพาไป อ่านป้ายก่อนนะ แป๊บหนึ่ง เขาบอกว่า บันไดขึ้นถ้ำ238 ขั้น ไปรอยพุทธบาทอีก 480 ขั้น ทั้งหมด 480 ขั้น ไป 480 ขั้นนะครับทุกคน วันนี้เราจะไปกัน เพื่อนก็คือพาเพื่อนต่างชาติมาจากเนเธอร์แลนด์
แอปไทย
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็นก็ซูมเอาอยู่ ก็เหนื่อยอยู่นะ ตอนนี้คือเตรียมหงไทย <laughs> They wrote that 430 steps <laughs> 438 ขั้นปะ 438 steps
เชียงใหม่เชียงใหม่ อุ้ยรู้แล้วทำไมเราไม่ไปเชียงใหม่
ใจสั่นอยู่ นี่เรามาจากตรงนู้น รอบนี้เพื่อนน่าจะได้อยู่ เพื่อนชิล How you feeling?
Very good.
Good? Not try?
No, it's a nice workout.
Not tired? ถึงแล้ว เป็นแบบนี้ เป็นวิว
Okay, short break.
ป่าหิมพานต์ หิมพานต์ forest อุ๊ย ถ่ายรูปให้ดู หิมพานต์ forest หิมพานต์
ใช่ไหม
forest
อันนี้เป็นป่าหิมพานต์นะครับ มึงคืออันอยู่โรงเรียนอนุบาลอยู่เด้อ กูจะบาปไหมเนี่ย เหนื่อยอยู่นะทุกคน โอเค
เอาน้ำไม่ได้กระเป๋าสิ
กูจะ
If you have like a binocular, you can maybe see our village over there.
Where?
It's the right to the mountain along, yeah. But it's very far away.
Sometimes tour guide is make it up.
No, it's not make it up.
<laughs> I have no idea it's true or not.
Sky is very beautiful คือวันนี้ ท้องฟ้าสวยนะทุกคน
That's not tour guide, just sell the story.
นี่ขนาดนี้
I sell my story, it's free.
เป็นป่า ไปอีกเพื่อนไปอีก ขึ้นอีก มึงไม่เห็นหรอกกูถ่ายกล้องหน้า โอ้ย อ๋อด้านบน ด้านบนเป็นแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ตรงนู้นมันจะมี ป้ายเขียนว่าอุ้ยหูอื้อ ขึ้นว่าทางไปรอยพุทธบาทตรงนี้ อ๋อซื้อใช่ไหมโอเค ทีนี้ข้างในจะเป็นมันถ้ำนะครับแล้วก็มี พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวก็จะขอเข้าไปไหว้ก่อนนะอาจจะไม่ได้ถ่าย
เอาว่าตามอิมานิมะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความยินดี ถวายสังฆทาน แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทาน ความบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ไหนแบ่งพี่กินหน่อย ไม่ได้เหรอ อร่อยเปล่า อร่อยไหม <laughs> แต่ยังไอติมเด็กน้อยกินแกล้งน้องเล่น อันนี้วิวสวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่เลย โอ้ นี่ แบบนี้เลย ของจริงอยู่วัดติดภูเขาเลยนะครับ สาธุบุญ เอาจริงๆ เอาดีๆแม่ บริจาคเงินกับมนุษย์ต่างดาว ไม่ใช่ยันตะดึกทายนี่ เดี๋ยวเราจะไป จุด รอยพระพุทธบาท แล้วก็สกายวอล์ก
Like you want to tell a driver
เฮ้ย มันเป็นมันสำปะหลังบ่ ใช่ไหมก็ขิง เออ มันตากขิง ไอ้ที่สอนเพื่อนตี
Sedikit. นี่ครับ โอ้ย ถ้าเราไปแบบเที่ยวกันแล้วก็ vlog เนาะ cameraman
แล้วมันต้องการแต่งมันมีแต่วิดีโอของอีโก้อะเลิศ
เออ ผมเนี่ยคนนี้เนี่ย อยากเป็น sound mixer and video maker เดี๋ยว
เฮ้ยท้องฟ้าสวยจริงมึงในกล้องอะ ในกล้องท้องฟ้าสวยมาก
Temple.
เทวดามีงอน ตอนเทวดามีงอน
อันนี้อะไรเลย
ที่มาของเต่างอย
เต่างอย เต่างอยเต่างอยเต่างอย
เอ็ดดี้บอกว่าภูเขาอันนั้นเป็นภูเขาลิงเดี๋ยวมีลิงอยู่ตรงนั้น อ่ะเพื่อนบอมรีวิวสิเพื่อนบอม
สุดท้ายเราก็จะหาว่าที่มาของเพลงเต่างอย
เต่างอย
เชิญใส่เงินที่ปากเต่างอยนำโชคลาภ
กะสิมาเต้นในวัดกะสิบ่ได้อยู่ สัมภาษณ์สิอุ้ยเพื่อนกระดกน้ำอยู่
เคยมาแต่ไม่ได้ขึ้นมาตอนนั้นมากินข้าวเฉย
เอ้านี่ที่บอก ไม่เห็นหน้ามึงเลย
เอ็ดดี้มันพามาแต่กูไม่อยากขึ้นตอนนั้นกูขี้เกียจ
อ๋อ
เอากูขึ้นมาอยู่ขึ้นมาแป๊บเดียวแต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้
We need a selfie? No, you cannot go further. Not finished yet, but I think it's finished, huh?
เต่างอยนะกู
เต่างอย
เต่างอย
ทางลงก็จะชันหน่อย แต่ว่าได้
เอ็ดดี้บริการให้เต่างอย
โอ้ย
นี่คือสกายวอล์กนะ เราจะตามนิโคไปถ่ายสกายวอล์ก นิโค นี่
Go, can you stand here? I want to take pictures.
โอเค Yeah. Wow. Your camera is so beautiful. And this. No, this more.
More here.
Yeah. Okay. Camera. Hello. Hello from วัด วัดอะไรไม่รู้ ลืม สภาพตอนนี้ ลงมาแล้วนะครับทุกคน แล้วเพื่อนก็คือซื้อหวยอยู่ Do you want some photo on here?
No, thank you.
Okay. ถึงแล้วนะครับทุกคนข้างล่างหลังจากขึ้นไปข้างบนมา ไม่ได้ยากมาก มาได้ไม่เหนื่อยมาก มันมีพักเป็นแบบระยะระยะอยู่ ชื่อว่า วัดถ้ำแสงธรรม วัดถ้ำแสงธรรมที่สีชมพู แถวศรีบุญเรือง
If you look on your left, you will see a lake. I have a ปล่อยเต่า here before.
ปล่อยตัวได้สวีทปล่อยเต่า
เต่างอย
ตอนนี้เพื่อนกำลังจะพามาที่วัดถ้ำผาน้ำเที่ยง มันจะเป็นวัดที่มีลิงนะครับทุกคน อันนี้ก็ลิง ชื่อบอม <laughs> ชาเลตมันอยู่ข้างในเหรอบอม เราต้องลงใช่ไหม เรา ถึงจะเจอลิง
Look, there's a dog.
ไหนอะ
Okay, no, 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 มาแล้ว
Oh, there's one.
Yeah. Okay, see here, I will give you a show and then you can come out one by one, okay?
อุ้ย
Eddie, you go give him a...
มาแล้วจ้า
Hey, do you have the car keys in here, Eddie?
Eddie, you have
Eddie, the car keys in the car?
Yeah.
Okay.
No, I mean he bring a lot and then it will be
Yeah.
ไปละจ้า
Okay, let's film Eddie's death.
อุ้ยมึงกูเปิดนิดนึงได้ไหมอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่มันเปิดมันปิดมาได้
Yeah, เปิดเลยเอามันปิดเอา why he turn off?
เอิมหายใจบออกเด้เอา
<laughs> ไม่มา
<laughs> The dog is...
Then
สโลมา
see the alpha come.
<laughs>
<laughs> This is alpha
<laughs>
<laughs> and then small is come.
อันนี้คือ daddy ของ
The dog also likes banana.
อันนี้คือ daddy ของลิง
<laughs>
นะครับ
See, see, see now every
เออ daddy ของลิงมาแล้วอุ้ยมา
<laughs> มาแล้วนั่น
Now they all...
เป็นฝูง เลย
See, yeah, that is why I said this a lot of monkey will come.
<laughs>
<laughs>
มันประหยัดนี่เหรอโอ้ยอันนี้มันเอาโอ้ ย
Yeah, and then they will come a lot.
อุ้ยยืนเหมือนคนเลย เอาเขากินเร็วทวะ <laughs> มาเมื่ออันนี้ เออ นางสิเอา
Eddie, Eddie, can you give to the children?
เออ คือลูกเลยคือเนี่ยเออ มันไตละ
Oh, you see, they gave it to the babies, the bigger monkeys. You see the small ones there?
Yeah, already go scrub the look <laughs> small one.
Oh. I know the big ones coming back.
เอามันญาติกันแต่
โอ้ ฮะ
ญาติกัน
ย่ามันญาติกันตลอดแหละ
นี่
เอ็ดดี้เอ็ดดี้
เป็นแม่เลยอ่ะ มึงเคยเห็นไหมเขาเอาลูกอะไรใส่ในกระเป๋าหน้าท้องนี่ มึงดูในกล้องกูนี่
เออน่ารักเนอะ They are from SD.
ไอ้ดีบย่านเนาะไอ้ดีมันกลัวอะไรบ้างไหมเนี่ย
Eddie can talk to them.
กลัวเมียไงโก้
ฮะ
กลัวเมียไงโก้
ทำไมดิไอ้ดีกลัวอะไรนะ
กลัวเมียไงโก้
<laughs> Eddie's eating the banana himself now.
เออ นี่ไงตัวใหม่หัวหน้าฝูง <laughs> หัวหน้าฝูงแอลฟา
ก็โยนให้เอลฟ่าเนี่ย
แอลฟา
โยนเอลฟ่าโยนใส่หัวเลย
แอลฟา กลัว
ขึ้นสิกระจก
คือลูกนางกินนมด้วยแล้วแม่มันก็ต้องกินอันนี้
Asshole.
เขาป่าแล้วกับผู้เบาเหรอ มึงกล้าแซงไหมเขาบอกว่าห้ามแซง
สินทอด
อ่านออกไหมเอียงนะเอียงอ่ะเอียงนะเอียงเนี่ย
มาดามบอมมี่อินซินทอด